ต่อที่ part สาม ตอนนี้เราได้ปืนลูกน้ำมาแล้วนี่ข้างบนถอดใส่ง่ายๆครับแค่ถอดแล้วก็จะมีบอกอยู่ตรงกล่องด้านหลัง นี่ก็เป็นลูกน้ำปืนเก่านะฮะเราไม่เป็นต้องใช้เจ้าสิ่งนี้เลย เหลือไว้เต็มเพราะว่าผมมีลูกน้ำนี่เพียบ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปทดลองยิงกันแต่ยิงตรงนี้คงไม่เหมาะ ผมจะต้องไปยิงข้างนอก ผมชอบปืนมาก เอาละเตรียมตัว นี่ฮะคือปืนของผม โอเคผมพร้อมยิงแล้ว ขอทดสอบดูที่ อู้ ก็ยิงได้ไกลพอสมควรนะฮะ โอ้ไหนลองลูกน้ำ โอ้ ยิงได้เลยเหมือนกัน โอเคเราวันนี้ก็โหดไม่ใช่ย่อยนะก็ไม่แพ้ปืน Nerf เลย แต่ว่าสามผมจะทำมาม่ามารีวิวด้วย รีวิวเป็นปืน Nerf ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเอารีวิวเอาปืน Nerf มารีวิว โอเคขอตั้งกล้องครับ ตรงนี้นะโอเคเห็นเห็นใช่ไหมครับ อ่ะเข้ากล้องไหมโอเค บางคนอาจจะไม่ได้เห็นชัดนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เออยังไงดีเออเอาว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปทำการ ทำเป็น Nerf war ดีกว่ากับอันนี้ war ยิงกัน นะมันแน่นอน ไม่พลาดโอเคจบไว้แค่นี้